กด ดูสิกดให้พี่หน่อยสิกด กดเอาสีน้ำสีสีไหนก็ได้ขอให้ได้เนาะกด
เรียบร้อย
กด อีกดนิดเดียวเอง เร็วๆ กระช่างกูเสียนี่กูเสียเอาหมี ว้ายกดกด กดอีกนิดเดียวเอง
เขามองแรงนะ
มองก็แล้วแต่กูจะคีบเอาน่ะ เออ มา
มันอยู่ใกล้แล้วไหม
กูตื่นเต้นเนาะ
ผมมันคือไปไกลแล้ววันนี้คือไปขีบไกลไร
กดกดเอาเงินพี่ไปแลกก็ได้ เฮ้ยกด
ไม่ได้ไม่ได้
วี อีกนิดเดียวเองเอาตัวนี้นะ
โอเคโอเค
อีก เอาเงินเอาเงินไปแลกมาเร็วๆอีกนิดเดียวแหมเอาปากกบเสียอีกนิดเดียวดิ
พี่เปาติดกำดัก
ฉันบ่เคยผู้ใดคีบขึ้นปานนี้จักเทื่อ
ไม่ได้คีบแล้วก็รุดมันบ่
เร็วๆเออ ทุกคนนี่นี่รอดูลูกลูกคอยอันเอาสีน้ำตาลได้ไหมอ่ะ นี่น้ำตาลตัวเนี้ย วิวิ
มึงอย่าทำแรงสิมึงอย่าขึ้นแรงสิ
อีกแล้วอ่ะนิดเดียวเอง
เอามันต้องขึ้นไปก่อนบ่
กดนี้กูเล่นใหญ่มากเลยนะพรุ่งนี้กูไม่เสียงร้องเพลงแล้วนะ เออ เมืองพี่น้องโลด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 นี่ กูไม่ร้องละ
คือไม่ได้คือคือคือมันตำตัวนี้มันมันแรงไง มันต้องเอาตู้นี้มันตัวเล็ก
เอาตัวนี้เอาตัวเอาเอาเล็กๆก็ได้
หมดแล้ว
วันนี้นี่เอาสีดำเนี่ยเขาคีบไม่ได้เราคีบให้เขาคีบให้เขาหน่อยเร็วๆนี่
มันหมดแล้วหมด
นี่นี่ เอาเงินกูไปแลกมึงคนมึงในกระเป๋ากูเหรียญให้หลายแห้ง
เจ้าคือบ่ได้หยังติดมือไปจักคน
เอาเอาแบ่งก็ได้ไปแลกไปกดร้อยหนึ่งแล้ว เออไป ทุกคนนี่ตื่นเต้นมากนะนี่อย่าว่านะคือแบบไม่เคยไม่เคยแบบคีบได้ขนาดนี้เลยนะจริงๆเอาง่ายๆว่าตีน้อยไม่กินหรอวันเนี้ย คือมาคีบตุ๊กตาใช่ไหม โอ้ยสู มา บาฟ้าไว้กับบอยู่ บักฟิล์มฟิล์มเอาตัวกดมึงบักบักกดมันมีชั้นเชิงนี่มึงมึงต้องเฮ็ดไอ้มันคือมันเอาสีม่วง เร็วๆไปไว้หน้ารถเรา
นาราทิพย์จะทำให้ดูครับ
อุ้ยบักฟิล์ม ฟิล์มกดเต้นเต้นฟิล์มนี่มันมันกระดกแห้งมันกระดกแห้งโพด
บ่ได้เนี่ยนี่แม่
มันกระดกแห้งโอ้ยบักฟูกมึงบ่เคยมีพวงกุญแจตี เฮ้อ มึงสิเอาอย่างพวงกุญแจนั่น ไม่ได้กด
เอาอันนี้เขามาให้บ่
ฟิล์มมันได้เหรอดิแต่ว่ามันทางอันกระดกแห้งเสือ
แม่นครับ
นี่เห็นบ่ เนี่ยมันได้แล้วเนี่ย เนี่ย
โอ้ยแม่น
มันแล้วแล้วอันนี้ก็อ่อน นี่โกงกูนะนี่โกงมากเลยนะ แม่งกูเบิดพันกับเบิดพันอีหลีมันว่าได้ดอก
มันก็บ่ได้ไปเลย
เนี่ยเห็นไหมมันมันทำมันหลอกเรานะนี่ปุ๊บนั่นมันหลอกอีหลีมันหลอกเงินเสียเงินพันพุ่นแล้วทำไมทำไม่ให้ไม่ได้ล่ะแล้วกระดกแรงทำไมล่ะถ้าไงได้สามสี่ตัวแล้วนะเนี่ยแมนมันแมนเบิดหรอแต่ว่ามันมันบ่ลงไงมันลงลงลงปองไงไม่ลงป่องแต่ว่าไปจองตีหน่อยไม่ได้สูไปแล้ววะกดบักกดร้อยหนึ่งมึงคือบอกว่าขี่แบบกูเบิงอุ้ยอย่าว่าใส่กดกูไม่อยากได้คิตตี้กูไม่ได้แบ๊วขนาดนั้นไหนแต่ว่าได้หมด
เผื่อมันครีมมันแข็งอ่ะ
ไม่ได้แล้วอันเนี้ยจริง
ไม่ไม่มันหนักมันหนัก
มันหนักมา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 ดูหมีเราดีกว่ามา
ไม่ตู้นั้นมันไม่ได้
แล้วก็ลองดูไง
มันต้องร้านนี้
มันต้องมีคู่หนึ่ง
งบร้อยหนึ่งเด้อสมมติได้คือเศร้ากูได้ติปร้อยหนึ่งว่ะนี่กดมาไหมพี่กด
อุ้ยก็แบบคุณมาได้
มันบ่ได้ดอกมันตกฟิล์ม
โอ้
มันมีแค่นี้แหละเอาตัวนี้หน่อยกดกดมานี่คลิปให้กูหน่อยกดกูได้นะแม่เอาตัวนี้ไม่มันกระดกไงกด
มันย่อมันง่ายหรอ
มานี่เมียเอาตัวนี้
ไม่ไม่ไม่มันมันแยกคนละตู้
เอามันมามีฟิล์มฟิล์มฟิล์มมาฟิล์มฟิล์มมานี่บ่ห้องแล้วล่ะกูบ่ตื่นเต้นละ
โอ้ยเนาะ
ฟิล์มมาสีดำฟิล์ม
แม่ขอเงินแน่
บอบอพอแล้วไปกินข้าวดีกว่าไร้สาระแล้วตอนนี้
ไม่ได้หรอก
อืมพอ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 แล้วพอแล้วไปไปไปบ่บ่เอาแล้วไปพอแล้วไม่ไม่ใช่หมองงบหรอกมันยังคีบทั้งคืนก็ไม่ได้หรอกไปสูไปซื้อเบียร์กินดีกว่ามาคีบตุ๊กตาไม่ได้ดอกฟิล์มฟิล์มมานี่ฟิล์มมานี่ฟิล์มจักบาทนี่
บ่เสียบ่เสีย
เสีย
อ๋อใส่ใส่แบบ
ทูมันนี่วอลเล็ต
สแกนไง
สแกนพร้อมเพย์ไหมล่ะกดมือถือศูนย์เก้าหนึ่งว่ามันบ่มีมันมีเงินเติมเก้าเก้าสี่แปดหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งแปดมันบ่ได้แหม่พี่บ่มีเงินในทูมันนี่
เดี๋ยวผมเอาของผมก็ได้
เออ
ไม่เล่นแล้วไม่เอาแล้ว
มาถ่ายรูปดีกว่า เอาบักฟิล์มมึงจำเบอร์มาได้ติเฮ็ดได้
โอ้ย
มันลบเองบ่ เอาคือหา
โอ้ยเนาะ
ร้อยหนึ่งคนอ่ะ
ยอมรับและชำระเงิน
ร้อยหนึ่งคนอ่ะ
นี่ว่าเงินหนึ่งพัน
เออนี่ไงก็ทุสังบ่มีก็เติม
โอ้ร้อยหนึ่งคนอ่ะ
เออร้อยหนึ่งก็ลองเบิ่งดีกว่ามึงไปหยอดตุ๊กตาบ่ได้จักบาทดอก นี่น่ะระเบียบโอ้ต้องเติมไหมไม่ไม่เติมนี่ไงมันหักจากบัญชีได้นี่เออเติมเงินนี่ไง เนี่ยธนาคารกสิกรใช่ไหมนี่ หนึ่งร้อยหนึ่งร้อย
เติมให้ได้หาหรอ
เติม เออ ได้ไหม
เดี๋ยวโทรศัพท์อีกเครื่องหนึง ไปเน็ตก่อนแป๊บนึง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ก็แล้วง่าย
คงไม่ได้ เติมใช่ไหมเติมเงิน
ใช่เติม True Money เติมเขาเบอร์เมื่อกี้ก็ได้ เติมเขาเบอร์เมื่อกี้ก็ได้ เออนั่น โอเคได้แล้วไป สแกนมานี่ สแกน True Money
สแกนมือวะ
โอ้ย ได้ได้ไหม ถ้าได้ทายง่ายบ่ โอ ที พี โอ ที พี ก่อน
นี่เหรอ
เออเมื่อกี้น่ะเขาส่งมาหรือยังรหัส โอ ที พี
แป๊บนึง
จะได้ทายป่ะ
มันคือบอเนี่ย
ไม่ต้องสแกนใหม่สแกนใหม่เดี๋ยวจะแป๊บนึง
ฮะ ไม่ได้ มันต้องเข้าแอปอะไรไม่รู้ไม่เอาหรอกปะ
โอ้ยยากอะไรบ่ทายมันละอื้อไปะ ไปกินข้าวดีกว่ายากหลาย
แล้ว
โอ้ย
ดูสิ ดูเขา
งานไม่ใช่อ่ะ
เขาได้บ่
เขาก็
ได้ดอก นี่ไงหมดกด โอ้ย
มีแล้ว
สูนหลาย
โอ้
เสียเงินร้อยหนึ่งถิ่มซิเนาะ
ร้อยหกสิบ
อืม
กดตลอดเนี่ย ร้อยตัวแบบ
เงินหลาย เอาไปกินสุกี้ดีกว่า แค่ลงมาไปเนี่ย
นอนลงรถ
เอา เมื่อยเอเล่แท้เจ้านั่นก็ลงมา
โอ้พี่ก็ไปนอนแล้วผม กินไรบ่ได้
เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตกินนะครับ